สวัสดีจ้า พี่ดาพามาเบิ่งสวนผัก อัปเดตค่ะ อัปเดต มาเบิ่งบักถั่วกับบักแตง สูงไวไวค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ บัก อันนี้บักถั่วค่ะ บักถั่ว บักถั่วฝักยาวเรานี่ล่ะ แล้วพี่ดาสิเอา เอาไอ้เบี้ยมันเนี่ยค่ะ เบี้ย เบี้ยซุม อ่า ต้นใดบ่ บ่แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ พี่ดาสิเอาหลกออก เอาแต่ต้นแข็งแรงไว้ เนี่ยค่ะ จั่งซี้ นี่ ต้นนี้เอาถิ้ม <laughs> ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าหนึ่งมัน มันเบียดกัน อันนี้นะ หวังว่าเราสิได้กินเนาะค่ะ ปีนี้เนาะ ได้ ได้พอได้ตำส้มเนาะค่ะเนาะ ตำส้มบักถั่วแซ่บแซ่บ มะเขือเทศเราก็มีพร้อม เราก็สิตำส้มบักถั่ว ตำส้มบักแตง นี่บักแตงค่ะ บักแตง นี่บักแตง แตงช้าง แตงค้างเรา นี่ ผู้ใด ผู้ใดรู้มาสอนแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่าพี่ดาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ สิได้กิน เพราะว่าก็ปลูกบ่ค่อยเป็นดอก ปลูกมาสามปีแล้วล่ะ แต่ว่าหั้ง หั้งแค่เป็นมือสมัครเล่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพี่ดาก็มาปลูกกิน สิ แต่ว่าบ่ใส่ปุ๋ยดอกค่ะ บ่ใส่ปุ๋ย ใส่ ใส่แต่อิหยังเกาะ แป้งกัน กัน กันแมลงนะ โรยโรยข้างหน้าไว้ซื่อซื่อ ใส่ปุ๋ยเที่ยเดียวค่ะ ใส่ปุ๋ยแค่ อ่า ช่วง ช่วงปลูก เอาหว่าน หว่านลงในหลุมเนี่ย หว่านลงในหลุมก่อน ก่อนเราสิเอาเม็ดลงน่ะค่ะ แค่นั้น พี่ดาใส่แค่นั้น <sighs> นี่ล่ะก็มี มีอย่างละ อย่างละ ทั้งบักแตงแปดหลุม ข้างละ ข้างละสี่ <laughs> บักถั่วข้างละสาม หกหลุมค่ะ บักถั่ว เอ้ย มาเบิ่งบักอันนี้เราค่ะ บัก อ่า บักไอ้บลูเบอร์รี่เรานี่ นี่ลูก ใกล้สุกแล้วค่ะ ใกล้สุกแล้ว นี่ ใกล้ละ อาจจะเป็น อาทิตย์ สองอาทิตย์นี่แหละค่ะ สองอาทิตย์ได้เก็บแล้วล่ะ ได้เก็บ พอได้เก็บไปกิน ว่าสิมาขยายอีกอยู่ค่ะ ว่าสิไปเก็บอยู่ เก็บอยู่สวนแล้วก็สิซื้อต้นมาขยายไว้หม้องนี้อีกจักต้น เป็นสี่ต้น ตอนนี้มีแค่สาม สามต้นก็พอได้กิน บ่ได้ พอได้ปลูกม่วนม่วนเล่นเล่น <laughs> เออ บักเขือเทศคุณสามีค่ะ นี่กำลัง กำลังออกแล้วค่ะ นี่ กำลัง กำลังออก กำลัง นี่พุ่มนี่ เอ้ย เริ่มหน่วยใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เกิดก่อนหมู่ เกิดก่อนหมู่เขา <laughs> คือสิได้กินอยู่ดอก ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์หน้านี้ ก็ได้ ได้เก็บไปกินกับชีสแล้ว ค่ะ ปีนี้สิดกบ่บุเนี่ย เบิ่งทรงคือดอกบ่หลาย ค่ะ ดอกบ่หลาย เออ อันนี้นำค่ะ อันนี้อีก อีก อันนี้อีกพันหนึ่งค่ะ อีกพันหนึ่ง พันธุ์นี้ พันธุ์นี้หน่วยใหญ่ค่ะ นี่นี่นี่ นี่พันธุ์หน่วยใหญ่ เวลาปลูกเราต้องเอาเสียบไปจั่งซี้ค่ะ เพราะเรา เราสิได้รู้ว่าพันธุ์หยัง พันธุ์หยัง นี่ อันนี้ก็หน่วยใหญ่คือกันล่ะนั่น หน่วยใหญ่อยู่ แต่ว่าหั้นคนละ คนละ คนละ คนละรสชาติน่ะค่ะ คนละรสชาติ นี่บักพริก บักพริกหวาน พริกหวานก็ออกแล้วค่ะ หน่วยบักใหญ่เลย อันนี้ยังบ่ทัน นี่พริกเรานี่ นั่น พริกเราก็ได้กินแล้ว หน่อไม้ฝรั่งค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง <laughs> หน่อไม้ฝรั่ง คือบ่ คือสิบ่ตัดอีกแล้วล่ะ เพราะว่ามันอันนี้แล้ว ไปจ่ง ต้นมันขึ้นจั่งซี้ อือ ต้นมันก็มี อุ๊ย เป็นสามพุ่มนี่ได้กินหลายเดะน่ะค่ะ สามพุ่มนี่ ได้กินหลาย ได้กิน ตัดไปกิน สี่ห้า สี่ห้าเที่ยแล้วค่ะ นี่ ตัวไอ้ ผักชี ผักชีเราก็งามงาม นี่ค่ะผักชี เดี๋ยวปีหน้าพี่ดาจะไปปลูกใส่กระถางดอก อันนี้มาปลูก เอามา อั่น จาก อั่น สวน ไอ้ ไอ้ ไปซื้อมามื้อนั้นล่ะค่ะ ก็ได้เป็นต้นมาเนาะ พี่ดาก็เลยมาลงหม้องนี้เลย มื้อนี้ฝน หวังว่าฝนจะตกกลางคืนนะคะ จะได้บ่ต้องรด รดน้ำ อืม เบิ่งบัก เบิ่งบักอึเราเป็นหยังคะนี่ นี่ บักอึเริ่มโตแล้ว อันนี้บักแตงโมค่ะ แตงโมเหลือง แตงโมเหลือง อันนี้ก็บักแตงไทยค่ะ แตงไทยสามพุ่ม พุ่มนี้พี่ดาเขาก็มา มาซ่อม <laughs> มันบ่ขึ้นก็เลยมาซ่อม เขาก็ขึ้น ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งจีน ที่ได้กินบ่เนี่ย ได้กินอยู่ดอกเนาะ พี่ดามาหยอดไว้เด้นี่ หยอดเป็นหลุมเป็นหลุม มันเบียดกันบ่ หยอดเป็นหลุมหลุมเป็นหลุมแล้วขึ้น ขึ้นดีดีเบิ่งค่ะ นี่ ขึ้นดีคัก หวังว่าสิได้กินเนาะค่ะเนาะ กินแล้วสิได้เก็บไปกินกับส้มตำ หรือสิไปผัดนะ ผัดไฟไฟแดง <laughs> ย่างมาทางพี้ค่ะ ย่างมาทางพี้ ทางข้างบ้านทางพี้ <laughs> บ่อยากย่างไปไอ้ใกล้ทะเลดอกค่ะ ลมแรงแรง มื้อนี้ลมแรง ลมแรงคัก เบิ่งพี่ดาให้เบิ่งเด้อ ลมแรงแล้วก็มัน อ่า มัน อ่า มันเสียงมันเข้าโทรศัพท์ พี่ดาบ่ได้ใส่ไมค์นะ เนี่ยให้เบิ่ง นี่ค่ะ ลมแรงแล้วก็ เทิงคุณสามีเฮ็ดงานอยู่หม้องระเบียงบ้านพร้อมค่ะ พี่ดาก็เลยบ่อยากย่างไปมันเสียงดัง โอเค แค่นี้ล่ะค่ะ มาอัปเดตสวนผักกัน บ๊ายบายค่ะ ทุกคนขอให้มีความสุขจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ดาแหน่เด้อ ฝากชื่อลิดานะคะ ฝากชื่อเพจแหน่ บ๊ายบายจ้า